นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ สวัสดีปีใหม่ 2565 ครับ ในปีที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้และตรวจสอบข่าวปลอมข้อมูลเท็จร่วมกันไปแล้ว ผ่านรายการชัวร์ก่อนแชร์และ Fact Check Expert จากหน้าจอโทรทัศน์และช่องทางออนไลน์ของเรา ซึ่งในปี 2564 เป็นอีกปีหนึ่งที่ท้าทายสำหรับนักตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกท่าน ที่ต้องใช้ความรู้และทักษะที่มีในการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะเชื่อและส่งต่อ และในปีนี้เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมความรู้ให้พร้อม เพื่อรับมือข่าวปลอมที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกเช่นเคย วันนี้เรามาดูการเตรียมตัวรับมือข่าวปลอมข้อมูลเท็จสำหรับปี 2565 กันครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code นี้ คุณผู้ชมคิดว่าจากแนวโน้มภัยจากโลกออนไลน์ต่อไปนี้ ข้อใดที่น่ากังวลและควรเรียนรู้มากที่สุดครับ ร่วมตอบคำถามไปพร้อมกันได้เลย ต่อไปนี้คือคำแนะนำสำหรับการเตรียมตัวรับมือข่าวปลอมข้อมูลเท็จ รวมถึงการป้องกันตัวจากภัยไซเบอร์ต่างๆ ในปี 2565 1. ระวังภัยออนไลน์รูปแบบใหม่ เราพบว่าในช่วงที่ผ่านมามีการหลอกลวงทางออนไลน์จำนวนมากที่มีการพัฒนารูปแบบไป เช่น การโทรเข้า การปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ การแฝงมากับจดหมายลูกโซ่ และอีกหลากหลายกลวิธีในการหลอกผู้ใช้งานให้เสียข้อมูลและทรัพย์สิน ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าภัยต่างๆ เหล่านี้ก็อาจเพิ่มมากขึ้น และพัฒนารูปแบบที่จะมาหลอกเราผ่านเทคโนโลยีต่างๆ ที่พัฒนามาพร้อมกัน ดังนั้นจึงควรเตรียมพร้อมตั้งรับ และรุกด้วยการฝึกทักษะการตรวจสอบทุกรูปแบบจะดีที่สุดครับ 2. รับข่าวสารจากแหล่งทางการ ในสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Twitter มักจะมีการแชร์ข้อมูลและข่าวสารต่างๆ กันอยู่ตลอดนะครับ ยิ่งเมื่อมีการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ เราจะสังเกตได้ว่ามีข้อมูลหลั่งไหลมาให้เราอย่างมหาศาลเลย จึงแนะนำให้รับข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทางการเป็นอันดับแรก เช่น สื่อมวลชนที่น่าเชื่อถือ ช่องทางประชาสัมพันธ์ที่เป็นทางการของรัฐ และประกาศจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเป็นต้น 3. ตรวจสอบข้อมูลด้วยตนเองอยู่เสมอ การตรวจสอบด้วยตนเองจากทักษะความรู้ของเราประกอบกับการหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งอื่น เช่นการค้นหาต้นตอ หาที่มาของข่าว หรือการตรวจสอบจากหน่วยงานตรวจสอบข้อเท็จจริง จะช่วยให้เราพบข้อเท็จจริงรวมถึงรายละเอียดของข่าวได้ เพราะถึงแม้ว่าเราจะได้รับข้อมูลที่ดูน่าเชื่อถือและมาจากแหล่งที่เราเชื่อถือแล้ว ความผิดพลาดก็อาจเกิดขึ้นได้ เช่น พบข่าวจากแหล่งข้อมูลปลอมที่ดูเหมือนสำนักข่าวเป็นต้น ดังนั้นเพื่อความแม่นยำเราควรตรวจสอบข้อมูลด้วยตนเองอยู่เสมอนะครับ 4. เรียนรู้เครื่องมือช่วยตรวจสอบใหม่ๆ เมื่อผู้สร้างข่าวปลอมและผู้ไม่หวังดีในโลกออนไลน์พัฒนากลวิธีที่จะหลอกลวงเรา เราก็อาจจะต้องอาศัยเครื่องมือต่างๆ ที่จะมาช่วยตรวจสอบข้อมูลเหล่านั้นครับ ซึ่งมีเครื่องมือใหม่ๆ ที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ เช่น เว็บไซต์ตรวจสอบภาพ เว็บไซต์แปลภาษา โปรแกรมพิสูจน์ภาพตัดต่อ หรือแอปตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์เป็นต้น เครื่องมือช่วยตรวจสอบเหล่านี้จะทำให้การตรวจสอบของเราง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น ลองนำไปใช้กันได้นะครับ 5. อัปเดตและเรียนรู้สิ่งใหม่ในโลกดิจิทัล ทุกวันนี้โลกดิจิทัลพัฒนาไปเร็ว มีเทคโนโลยีใหม่ แนวคิดวิธีการใหม่ๆ ที่เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เช่น สกุลเงินดิจิทัล เมตาเวิร์ส ปัญญาประดิษฐ์ การเข้าใจและรู้เท่าทันดิจิทัล อาจไม่ต้องถึงระดับรายละเอียด แต่เข้าใจพื้นฐานและรูปร่างหน้าตาของสิ่งนั้นว่าคืออะไร มีผลต่อเราอย่างไร ก็จะช่วยให้เราวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับมา และใช้งานดิจิทัลได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น เพราะหลายครั้งพบว่าข่าวปลอมที่เกิดขึ้นใหม่ ก็หยิบยกเอาเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่คนในสังคมยังมีความเข้าใจน้อยนำมาหลอกลวง สร้างความตื่นตระหนก หรือถึงขั้นหลอกลวงเอาทรัพย์สินด้วยเช่นกันครับ และวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงการเตรียมตัว และคำแนะนำในการรับมือข่าวปลอมข้อมูลเท็จ รวมถึงการเข้าสู่โลกดิจิทัลอย่างปลอดภัยในปี 2565 กันไปแล้วนะครับ ยังมีภัยและข้อมูลที่เราต้องตรวจสอบและรับมืออีกมาก ที่อาจคาดไม่ถึง ดังนั้นอย่าลืมตรวจสอบและใช้สติก่อนเชื่อหรือแชร์ข้อมูลต่างๆนะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Checker ได้ และมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเราผ่านหน้าจอและออนไลน์กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ มีสติ มีไหวพริบ เจอปุ๊บ อย่ากดปั๊บ คิดก่อนกด
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม